คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาดูความพร้อมนะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูความพร้อม ของนัด พิเศษนะครับก็คือ นัดเตะกระชับมิตรนะครับผม คู่ระหว่าง เอ แอล All Star นะครับ เอ แอล All Star ของ Al Nassr นะครับ พบกับเป Paris SaintGermain นะครับผมเตะกันคืนวันที่ ยี่สิบ นะครับ มกราคมนะครับ เวลา ศูนย์นาฬิกานะครับผม ก็ มาดู ผลโหวตนะครับว่า ทางแฟนๆเขาจะโหวตออกออกยังไงนะครับ ก็คือ แฟนๆโหวตให้ ทีม Al Nassr นะครับ โดยนำทีมโดยคริสเตียโน ronaldo นี่ครับ ก็คือชนะอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เสมอ สอง นะครับ แล้วก็ทีมเยือนนะครับก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือ Paris SaintGermain นั่นเองนะครับผม นี่ก็คือความพร้อมนะครับ ไม่ใช่ความพร้อมผลโหวตของ ทีม ทั้งสองทีมที่เจอกันนะครับ ทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับผม ทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ สำหรับผู้เล่นก็สำหรับผู้เล่นก็ ทางด้านออสตา Al Nassr นี่ก็จะมี ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีความพร้อมผู้เล่นให้นะครับ ก็คือเตะกันใน วันที่ ยี่สิบ มกราคม เวลา ศูนย์นาฬิกานะครับผม ติดตามกันได้นะครับ ทางไลฟ์เพจหรือว่า ทางช่องทีวีนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อย่าลืมติดตามนะครับว่าผลมันจะออกมายังไงผมก็จะมารายงานผล ผลบอลคู่นี้อีกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมขอบคุณมากครับ